เอาละฮะสวัสดีคุณไทยเยอะสายปังท่าของกระเจิงครับผมกระสัดและตอนนี้ก็อยู่ที่ วี จี แปดแปดผมนี่ขายผมมีโปรโมชั่นมากมายสำหรับสมาชิกหน้าใหม่นะผมนี่ไม่เชื่อแอดไปดูกันได้ผมเอาเรื่อง และตอนอยู่ในเกมผมนี่เห็นไหมครับอะไรเนี่ยโอ้ยพี่หลงเราเนี่ยผมเอาเรื่องอยู่แล้ววันนี้ก็ตั้งใจมาชิคแบบป้าผมโอ้ยไม่แนะนำให้ใครทำตามผมมาโชว์ความเถอะครับเพราะการสิ่งไม่ดีผมนี่ต้องทำไม่ห้ามไม่ได้ได้มีที่อยู่ เอาเรื่องไปผม เจอแรกแล้วก็ชิบไปผมอยากโดนว่าพี่หลกช้อนเข้าที่หน้าผมโอ้ยเอาเรื่องเบ็ดละบาทถือว่าแก้เคล็ดไปก่อนผมยังไงเอาโบกไปเดี๋ยวโอ้โหพระเจ้าช่วยก็ทอดตัวเบ็ดละบาทก็เอาเรื่องผมดูสิอะไรครับเนี่ย โอ้โหเปิดมาเอาแล้วผมเอาแล้วเรื่องงามยามดีแบบนี้ต้องสายผมนี่สายแล้วผมเบร้อยผมถือว่าชิชิไปผมบึมบ้ากับเพศหัวว่าไปก่อนผมแพ้สิบทีผมเซิร์ฟเซิร์ฟวอร์มครับ <laughs> พอค่ายนี้ผมขึ้นชื่อผมหมุนอะไรก็ง่ายจัดอะไรก็บึ้มบ้าบาไทยอยู่แล้วโอ้ยใหญ่พูดเยอะผมลึกอยู่ และหัวใจหลักเกมนี้ไม่มีอะไรมากผมก็คือข้างนอกกับ scatter ที่ผมแต่ข้างนอกก็บึ้มบ้ามตำลำเฮได้อยู่แล้วผม <laughs> ไปดิโบไปดิสิบมาโอ้ยสวยผมยังไงโอ้ยเดี๋ยวไปสิบเต็มสิบสักหน่อยสิบไม่ลงก็ลงไปกองผมโอ้ยแต่มากับค่ายผมนั่งกระดิกนิ้วรอผมเป็นสองร้อยชิบไปไปผม หมุนยังไงก็มีกำไรผมไม่ต้องซีเรียสหรือกันอยู่โอ้โหแยกมาขิงไม่ลงผมลงไปกองอยู่แล้วเอาหน่อยโบกไปสิบมาผมยังไง ไม่ต่อเนื้อผมชี้ไปผมเพราะวันนี้ตั้งใจมาเอาให้สุดผม พอมากับค่ายนี้อะไรอุ่นใจทุกทีผมก็ดูดูดิครับผมดูสิโบกไปดิสิบลง โอ้ยสิบไปเราก็ไปกอยแล้วผมอะไรกับเนี่ยมาดิโบไปโอ้ยวายสามตัวด้วยแม่เจ้าบุ้ยอะไรครับเนี่ยพระเจ้าช่วยช่วยทอดตัวผมทอดจนมาแล้วโอ้ย สองพันแบบนี้ผมก็คือผมไปผมเป็นสี่ร้อยไปเลยผมชี้ไปผมสิบทีไปก่อนครับ พอมากับค่ายหมุนอะไรก็ง่ายจะอะไรก็บึ้มบ้ามแล้วผมโอ้ยเข้ามาหมุนกี่ทีก็มีกำไรทุกทีผมไม่เชื่อย้อนดูคลิปเก่าๆได้ผม พอค่ายนี้เขาขึ้นชื่อแล้วผมมาสิบมาเนี่ย เอาหน่อยเอาหน่อยอะไรก็เราจะ scatter มาก่อนพี่โลโบมาสวยกีตาร์มาโอ้โหแบตโอ้ยดูนะผมโอ้โห เรื่อยๆมาเลยค่ะพลาดถึงพลาดบาผมเมื่อยโอ้ยแบบนี้ผมก็คือผมบอกเลย เอาเรื่องเอาหน่อยโบไปดิเฮ้ยยังไงโบบาไปหน่อยโอ้ย ชี้ๆแบบไปไปผม สวยดิยังไงโอ้ย แล้วรู้ดิผมโอ้โหเกมตายเดี๋ยวนี้ว่าจะวายยังไงกีตาร์ลงด้วยโบไปดิยังไงเอาอีกโอ้โหสวยผมยังไง เก่งแล้วเก่งอีกแต่แบบนี้ผมบอกผมหมุนได้ทั้งคืนผมก็เริ่มหมุนยังไงก็ไม่ลดดูสิโอ้โบมาแล้วโอ้ย นี่จะคิงมานี่พอโรยนงครับเนี่ยโอ้ยเอาละวันนี้ วันนี้อะไรจะฉุดอยู่หรือเปล่าผม อะไรก็ฉุดเขาไม่อยู่ชั่วโมงเลยครับโอ้ยยังไงกีตาร์ลงหน่อยสวยเลย ยังไงกีตาร์ลงด้วยยังไงเอาอีกเออสวยดิโอ้ยแม่เจ้าโว้ยโอ้ยวายลงผิดช่องผมสองพันสี่ผมโอ้ยแบบนี้ผมก็คือผมบอกเลยสิบมาอีกอย่างไงแต่สวยเด้อ เอาเลยมันมันลาวๆไปผมที่ค่ายนี้นะครับผมโอ้ยวายไปสองนะครับโอ้ย แม่เจ้าโว้ยโอ้ย หมุนได้ทั้งวันทั้งคืนผมบอกเลยโอ้ยไม่หลับไม่นอนหมุนแต่สล็อตผม ยังไงสวยดิสิบลงไหมโอ้ยเดี๋ยวสิบมาเดี๋ยวมันเธอนะครับเนี่ย เอาหน่อยเอาหน่อยอะไรก็ได้ scatter มากล่องสวยด้วยโอ้โหแค่ข้างนอกก็มาแต่ไทยไม่ไหวจะรู้ผมดูสิโอ้ยบึมบัมทำให้อีกแล้วผม แบบนี้บุญคือผมบอกเลยโอ้ยไปละสี่ร้อยเลยผมเอาเรื่องเพราะมาค่านี้ไม่ว่าจะ bet น้อย bet มากจะมวยจะเหล็กจะอะไรไม่รู้ผมหุยเพราะบุญยังไงก็มีกำไรผม เพราะค่ายนี้เขาขึ้นชื่อแล้วผมหุย การันตีแบบนี้ก็รู้กันอยู่โบกไปดิ โอ้ยไม่มีตัวต่อผมมีแต่พึ่งนี่สิบมาสวยเลยยังไงโบ๊ะบ้าไปเดี๋ยวสวยกับอาเรือบันเลยนะครับโอ้ยมากีตาร์มาขอดีหน่อยโอ้ยไม่ต่อเนื่องผมแต่ไม่เป็นไรผมแค่นี้ก็ชิๆแบบแป๊ะผม พอวันนี้ตั้งใจมาเอาให้สุดผมมาเดี๋ยวสิบเต็มสิบไปเดี๋ยวพระเจ้าช่วยช่วยทอดตัวผมเอาแล้วโอ้ย อีกสองพันเก้าผมโอ้โห หมุนได้คืนผมบอกเลยโอ้ยค่ายนี่เอาเรื่อง เอาหน่อยเอาหน่อยอ่าอะไรก็ได้ scatter มาก่อนอยากได้ scatter ตอนนี้ยังไง ขอกรอบทองทองยังไง scatter มาโบกไปโอ้โหพระเจ้าช่วยก็ทอดตัวแบบมา scatter มาแล้วเอาแล้วเริ่มเป็นเรื่องครับโอ้โห แม่โจ้โว้ยสิบสองจะเป็นพี่โลกจัดให้หรือเปล่าวันนี้มาสุดหรือเปล่าผมยังไงขอสุดๆหน่อยพี่โลกมาดิสวยดิวายมา ไม่มีตัวเจียวเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เดี๋ยวคนดูเขาดูถูกได้อย่างไงรออยู่ โบกไปสวยผมโบกหุ้ยวายมาดูพระเจ้าช่วยไปทอดตุบเอาแล้วเริ่มบรรเลงผมผมบอกช็อตนี้รู้เรื่องแน่นอนโอ้โหพาโลเยโดลอยหม้อต้องมีผมมาแล้วรอเปิดผมโอ้โห เอาเรื่องผมรางวัลก็โตหนึ่งหมื่นแปดร้อยยี่สิบโอ้โหปีโลกจัดให้อีกแล้วอะไรกับเนี่ยโอ้โห สุดจะมาบอกจริงผมมาแล้วผมมาแล้วเรื่อยๆมาเดี๋ยวขาพลาดพลาดบาผมเมื่อยคูณเจ็ดไปแล้วโอ้โห แม่จู่โวยย่อรวมตอนนี้ก็โอ้โหวัดใจจะวานผมโอ้โหพี่โลกจัดให้หนักๆไปดิ มาแล้วยังไงโอ้โห สุดจะระบอยได้ผมโอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรก็จุดเขาไม่อยู่ชั่วโมงเลยครับ ยังไงคูณเก้าร้อยอยู่บุกไปดิสวยดิสิบลงไหนโอ้โหสิบปีลงก็ลงไปก้อนผมมาหน่อยเอาหน่อยยังไงมีส่งท้ายบึ้มบ้ามสลัมเฮหรือเปล่าผมคุยเข้ามาไม่กี่นาทีก็เอาซะแล้วโอ้ยมา มาดูยอดรูดีกว่าผมโอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทอดกล้วยผมสุดจะบอกจริงผมโอ้ยเท่าไหร่ครับเนี่ยโอ้ยเข้ามาไม่กี่นาทีก็เอากลับไปสองหมื่นห้าหนึ่งร้อยหกสิบผมโอ้ยแบตเจ้าโว้ยอะไรครับเนี่ยฮัลโหลเยโดลอยหมอต้องมีรอดช่องสิงโตมาเสิร์ฟอีกแล้วโอ้ยสุดจัดของจริงผมเป็นไงผมค่ายนี้ก็บอกอยู่ผมโอ้ยค่ายผมหมุนอะไรก็ง่ายจะอะไรก็บึมบามบานจะไทยอยู่แล้วผมโอ้ยเอาได้อยู่แล้วผม ใหญ่พูดเยอะผมคุยการันตีแบบนี้ก็รู้กันอยู่เป็นยังไงผมคุยไม่ดีจริงก็คงไม่บอกผมคุยเอาเลยโอเคผมขอพอให้ดีกว่าผมนี่แบบว่าจะไปชิชิแปะบึมบ้ามในเกมเหมือนต่อนี่ผมนี่พอค่ายนี้เขามีเกมพี่ผมนี่จะเอาไปเทที่ในเกมอื่นผมคุยไว้รุ่นทรงผิงแล้วโอเคผมยังไงขอขอบคุณทุกที่เข้าได้ชมฟังครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ผมคลิปต่อไปครับเราเข้ามาครับ